จุ่มนิ้วลงไปในทุกสี ว้าว เล็บฉันเก๋ไก๋มาก ก่อนอื่นฉันจะวาดกระโปรงสุดปังให้บาร์บี้ แล้วอะไรต่อนะอ๋อฉันรู้แล้ว โอ้งานของจูลี่ออกมาสดใสแล้วก็สวยงามมากเลยอ๋อแต่สีของฉันหักกันแล้วอะยังดีที่มีกบเหลาดินสอ ถ้าไม่มีจะทำยังไงนะโอ้ฉันฝันอยากเล่นกับตุ๊กตาบาร์บี้มาตลอด โอ้ไม่นะ เหลาจนกดเลยแย่ที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคืออัจฉริยะ โอ้ไม่นะเราจะหมดแล้วฉันรีบวาดผมหัว เยี่ยมมาก มีผมสยาย เฮ้ย ฉันว่าฉันทำเกือบสำเร็จแล้ว อีกนิดเดียว
Last stop.
หมดเวลาแล้ว ทุกคนพร้อมไหม
Are you ready?
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้สิ ไม่เลวจูลี่ งานของหนูอยู่นี่ค่ะ นั่นมันอัจฉริยะ เก่งมากร็อกซี่ เธอเป็นผู้ชนะ เย้ ขอบคุณค่ะ และนี่คือรางวัลของเธอ ไงคนสวย โอ้เธอสวยจังเลยอะ